ครับเล่นรถกับคุณปู่นะครับ วันนี้นะครับ อยู่คุณปู่นะครับ ดูนะครับ มีตังค์ครับเล่นรถกับคุณปู่นะครับ นี่นะครับ มีตังค์นะครับ จะพาคุณปู่ไปเที่ยวหรือคุณปู่จะพามีตังค์ไปเที่ยวก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับ เล่นรถกับคุณปู่นะครับ น้องมีตังค์นะครับ ไปไหนลูก หนูจะไปไหนกับปู่ เฮ้
บายบายบาย
บายไหนล่ะบายไหนยังไม่ให้ไป
บายบาย
ไม่ให้ไปลงมาเร็ว
บายบาย
ลงมา
ไม่ลง
ลงมาเอาลงมาเดี๋ยวนี้ มีตังค์ลงมา
ไม่ลง ไม่ลง
มา เร็วไปไม่ได้ลูก ไปไม่ได้ไม่ให้ไป
บายบาย
ห้าม
สั่นหัว
เขาห้ามไปลูก ห้ามไป ไม่ได้ลูกไม่ได้เป็นเด็กเขาห้ามขึ้นรถ มีตังค์ ลงมาเร็ว
บาย
บายอะไรล่ะลงมา ไปไม่ได้ไม่ให้ไป ดับเครื่องเลย ไปไม่ได้ไม่ให้ไป ไปไม่ได้ลูกไปไม่ได้ ไม่ให้ไปนะครับ bye bye ก่อนเร็ว ถ้าไปต้อง bye bye ก่อนส่งจูบ อารมณ์ไม่ดีนะครับ ไม่สนใจนะครับโอ้โห โหอารมณ์ไม่ดีนะ ทำหน้าบึ้งนะมีตังค์ ไปไหนลูก bye bye หอมแก้มก่อนเร็ว